สวัสดีครับทุกคนครับสืบเนื่องจากข่าวดังนะครับการเสียชีวิตจากคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวะเหมนะครับที่เสียชีวิตจากโรคลมแดดหรือเรียกว่า heat stroke นะครับ เอาข้อมูลมาเล่าให้กันฟังนะว่าโรคลมแดดเป็นยังไงนะครับ แน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เมืองไทยอากาศร้อนมาก นะครับเวลาเราได้ยินประเทศอื่นอากาศร้อนแล้วมีผู้เสียชีวิตเนี่ย ส่วนมากก็คือเสียชีวิตจากโรคลมแดดเนื่องจากว่าร่างกายเรานะครับเวลาเราอยู่ในภาพ อากาศร้อนมากๆแล้วไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกได้เนี่ย ร่างกายจะสูญเสียการทำงานในทุกๆระบบในโรคระบบหัวใจระบบปอดสมองหรือตับไตก็จะสูญเสียหมดนะครับสุดท้ายก็คือ การทำงานอวัยวะภายในล้มเหลวเสียชีวิต อาการเกิดจากยังไงก็คือเกิดจากที่เราอยู่ในภายใต้แสงแดดแรงๆนะครับแล้วก็ใส่เสื้อผ้าบางครั้งเช่น ใส่เสื้อผ้าอย่างอย่างรถแข่งเนี่ยใส่เสื้อผ้าค่อนข้างจะรัดแน่น นะครับแล้วก็ไม่ระบายอากาศได้ดีบางคนอยู่ในชุดฝึกนะครับทหารตำรวจที่มีการฝึกกลางแจ้งพวกนี้ ร้อนระบายอากาศไม่ได้นะครับก็ทำให้ความร้อนในร่างกายเนี่ยขึ้นสูง นะครับสูงเกิน สี่สิบ องศาหรือ หนึ่งร้อยสี่ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ สี่สิบ องศาเซลเซียสก็จะมีอาการกระหายน้ำ นะครับแล้วก็ร่างกายไม่สามารถที่จะระบายน้ำออกได้ทันระบบการทำงานของการระบายเหงื่อเนี่ยสูญเสียนะครับ สมองเราสมองส่วนกลางเนี่ยเป็นการสมองส่วนควบคุม รู้ว่าถ้าเราเยอะ ก็จะสั่งให้เหงื่อระบายเยอะนี่พอสมองสูญเสีย นะครับทำให้การระบายน้ำในร่างกายเราออกเพื่อระบายความร้อน เวลาเราเหงื่อออกเนี่ยเหงื่อเราออกไปพร้อมกับความร้อน นะทำให้ร่างกายเราเย็นลง ก็จะระบายไม่ได้ความร้อนในร่างกายก็คั่ง พอนานๆเข้าก็คืออวัยวะต่างๆที่นำกล่าวไปก็จะค่อยๆสูญเสียการทำงานลงจนถึงขั้นเสียชีวิต นะครับก่อนจะอาการจะมากก็จะมีเรื่องของอาการมึนงงนะครับแล้วก็ มีการหน้ามืดหมดสติ นะครับ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือนอกจากอากาศแล้วนะครับเรื่องของการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะครับคนเฉพาะที่ต้องหลีกเลี่ยงคือในเด็กอายุน้อยนะครับผู้สูงอายุนะครับผู้หญิงตั้งครรภ์เหล่านี้นะครับต้องพยายามเลี่ยงอากาศร้อนมากๆนะครับมีข้อมูลนะครับถ้าเกิดฮีทสโตรกถึงขั้นหมดสติแล้วนะครับการอวัยวะภายในเนี่ยล้มเหลวมีโอกาสเสียชีวิตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะรอดมาได้นะครับก็มีโอกาสที่จะพิการทางสมองนะครับ เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องฝากเอาไว้โดยช่วงนี้นะครับเวลามีอากาศร้อนมากๆเนี่ยพยายามเลี่ยงการออกแดด หรือพยายามพกร่มนะครับใส่เสื้อผ้าสีอ่อนเพราะว่าสีดำเข้มเนี่ยมันจะเป็นการดูดซับแดดได้ดีกว่าเสื้อผ้าสีอ่อนพยายามพกเครื่องดื่มพกน้ำพกกระติกน้ำติดตัวนะครับถ้ามีอาการ คอแห้งรีบดื่มอย่างน้อยเนี่ยความเย็นก็ช่วยชะลออาการได้ดงได้นะครับ แล้วก็เวลามีอาการนะครับผู้ช่วยคนที่มีอาการเป็นลมลมแดดเนี่ยคือต้องปลดเปลื้องเสื้อผ้าออก นะครับถ้ายังไม่หมดสติให้รีบกินน้ำเย็น นะครับหรือเช็ดตัวเอาความเย็นให้ร่างกายระบายความร้อนออก นะครับแล้วก็รีบตามรถโรงพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล นะถ้าหมดสติต้องเช็คดูว่าชีพจรหยุดเต้นไหมไม่อย่างนั้นก็ต้องทำการกู้ชีพหรือ ซี พี อาร์ ขึ้นมานะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจขอบครอบครัวคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวะเหมนะครับแล้วก็ บรรดา คนในพื้นที่ของคุณเอ๋ซึ่งเป็นอดีตสสด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับนี่นะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ